มาเริ่มต้นที่ข่าวคราวเกี่ยวกับการ เลือกนายกรัฐมนตรีในไทยนะคะยังอยู่ในกระแสการติดตามของสำนักข่าวทั่วโลกโดยเฉพาะหลังจากที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะมีเสียงมากพอในการที่จะได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะสื่อหลายสำนักก็ยังจับตามองต่อไปค่ะ พิธาแพ้ลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกแล้วจะอย่างไรต่อถ้าไม่ใช่พิธาแล้วจะเป็นใครคือคำถามที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจ เอ บี ซี สื่อออสเตรเลียรายงานคำให้สัมภาษณ์ของพิธาว่าจะไม่ยอมแพ้และเดินหน้าหาเสียงสนับสนุนต่อ คำตอบของพิธาเป็นไปในทางทิศทางเดียวกับคำให้สัมภาษณ์ของพริษฐ์วัชรสินธุ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
The main message is that we will not give up. Um, I think it is clear that what we are asking for is very uh, normal uh, democratic rules that we want to see um, govern this country to ensure that the uh, highest power remains with the people. So we will not give up, and we hope that other countries that are fighting, or people in other countries that are fighting for democracy, um, will join us in this uh, common um, goal and common uh, journey.
ขณะเดียวกัน เอ บี ซี ประเมินท่าทีว่า แปด พรรคร่วมก่อตั้งรัฐบาลอาจจะมองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกสองคนจากพรรคเพื่อไทยก็คือแพทองธารชินวัตรและเศรษฐาทวีสิน การประเมินเป็นไปในแนวทางทิศ ทิศทางเดียวกันกับ Channel News Asia นะคะที่มองว่าอาจจะมีการเสนอแคนดิเดตนายกสองคนจาก แปด พรรคร่วมกับอีกสองรายชื่อก็คืออนุทินชาญวีรกูลหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากฝั่งรัฐบาล นิเคอิเอเชียมองว่ามีแนวโน้มที่การลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีของไทยจะหันไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทย พร้อมรายงานเสียงสะท้อนจากภาคธุรกิจไทยที่แสดงความกังวลถึงความไม่มั่นคงทางการเมืองซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โดยอ้างคำสัมภาษณ์ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยว่านักลงทุนต่างชาติต้องการเห็นการตั้งรัฐบาลใหม่และนโยบายที่ชัดเจน ขณะที่ความล่าช้าในการตั้งรัฐบาลจะส่งผลกระทบต่อการผ่านงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ซี เอ็น เอ็น มองว่านี่เป็นช่วงเวลาวิกฤตของไทยและเป็นอุปสรรคต่อแนวทางหัวก้าวหน้าของไทย